สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา ซ่อมแซมนะคะ ปรับปรุงรั้ว ทัศนวิสัยหน้าบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่านะคะ ที่เรามาทำ ปรับปรุงรั้วบ้าน เพราะว่า เรากันหมากันแมวนะคะ เข้ามาอึมาฉี่หน้าบ้านนะคะ เราก็เลยนะคะ ซื้อมาเพื่อนๆจ๋า ไม้รั้วระแนงมานะคะ แต่เราจะกันแค่ครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เราก็จะยัง เอาไว้ ให้ ต้นองุ่นเลื้อยเหมือนเดิมนะคะ องุ่นของเราก็ ด้วยความที่ว่า อยู่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็โดนขโมยไปแล้วหนึ่งพวงตรงนี้นะคะ ไม่รู้ใครมาขโมยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ เขาอาจจะไม่มีทานนะคะ เขาเห็นก็เลยล่อตาล่อใจนะคะ เขาก็เลย อยากเก็บไปลองชิมนะคะ ก็แบ่งๆกันไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า องุ่นหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้เราจะไม่ใส่ระแนงนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราจะเอาไว้ปลูกผักนะคะ ที่เขาต้องการแสงแดด ต้นผักก้านตรงเรานะคะ ยอดอวบมากๆค่ะ อย่างนี้นึ่งปลาต้องเข้าแล้วนะคะ ชะอมก็เราตัดทำไข่เจียวชะอมบ่อยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ ยอดแทงออกไม่ทันนะคะ <laughs> เรา ปรับปรุงบ้านโดยคร่าวๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะ ไม่ตีระแนงรั้วนะคะ เพราะว่าเรามีกะเพรานะคะ จะให้เพื่อนดู ข้างในนะคะ เราก็จะมีกะเพรา มีตะไคร้นะคะ อย่างละเล็กละน้อยนะคะ แล้วก็ มีต้นมะละกอต้นนี้นะคะ น่าจะเป็นต้นมะเขือพวงหรือมะแขวง มะแขวงนะคะ ตรงนู้นก็เราปลูก มะเขือนะคะ เพื่อนจ๋า ตรงนี้ก็จะเป็นกะเพราค่ะ เราก็ปลูกไป นะคะ ที่เราน้อยนะคะ ก็จะเห็นว่าจะปลูกใส่กระถางหน้าบ้านนะคะ เครือองุ่นเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า เราไม่ค่อยมีเวลาตัดแต่งกิ่งนะคะ เขาออกมาเรื่อยๆ ออกมาทั้งปีนะคะ ตรงนี้นะคะคือระแนงที่เราจะยิงนะคะ กันหมาแมว เข้าบ้านนะคะ อาจจะกันได้ในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่า มุมนี้นะคะ เขาชอบมาอึมาฉี่นะคะ เราก็ไม่ค่อยชอบกินนะคะ เราก็เลยจะยิงไปถึงเสาต้นนู้นนะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาปรับทัศนวิสัยรั้วหน้าบ้านนะคะ ให้รัดกุมยิ่งขึ้นนะคะ ป้องกันหมาแมวนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยอยู่บ้านนะคะ ขอบคุณสำหรับที่รับชมคลิปจ้า ขอบคุณค่ะ